สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รัศมีแฮนด์เมดนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สี่นะคะ อี พี ที่สี่เราจะมาเชื่อมต่อวงแขนนะคะ หลังจากที่เราชนรอบนะคะ เราจะทำโซ่หกนะคะ หนึ่งไปแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำ เอฟ ลงไปนะคะ หนึ่งหลักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตามดอกนี้เลยนะคะ ทำโซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็ค้างไว้นะคะ ทำตามลายไปเลยนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดออกค้างไว้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดออกค้างไว้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดออกค้างไว้ แล้วก็รวบหมดเลยนะคะ ตามที่โซ่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วมาทำ วี ลงในช่องนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรง ตรงปลายแขน ตรงวงรักแร้อีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆทำไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ไปเจอกันตรงจุดแบ่งนี้นะคะ หลังจากที่เราทำตั้งแต่มุมนี้นะคะเพื่อนๆ มุมเริ่มต้นนี้นะคะ มาจนถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อนะคะ ดอกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราทำ F ไว้สามหลักขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ F อีก แต่ทีนี้เราเราจะไม่ทำแบบนี้นะคะ เราจะทำ F เดียวคือเราจะทำ V นะคะ เราจะเปลี่ยนแบบจากตรงนี้เราจะทำเป็น V นะคะ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาโซ่สามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ V ลงไปเลย แบบนี้ค่ะ คราวนี้เราจะ ถ้าเราเชื่อมแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเชื่อมแบบนี้เลย มันจะทำให้รักแร้เราตึง เราจะเพิ่มดอกตรงนี้เพื่อทำให้รักแร้เราไม่ตึงนะคะ เราทำโซ่สี่ค่ะ เราพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ล้วงลงไปเลย ดึงขึ้นมานะคะ ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดหมดเลย ทำโซ่สี่อีกค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ล้วงลงไป ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็รวบหมดเลย ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลย แบบนี้ค่ะ เราก็จะดึงแขนเสื้อของเราฝั่งที่เราจะเชื่อมนะคะ มาไว้ตรงนี้ เรา พันหัวเข็มและทำวีลงไป แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เราจะได้ดอกเพิ่มลงมาใต้รักแร้เรา เพื่อ เพื่อรักแร้เราจะไม่ตึงนะคะ เราจะได้หนึ่งดอกนะคะ สามห่วงเท่ากับหนึ่งดอกนะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่สี่ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมา ปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหนึ่งค้างไว้ แล้วก็ มาตรงนี้เลยนะคะ งานของเราจะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำไปนะคะ ทำวนรอบไป เดี๋ยวเราจะไป เจอกัน ตรง ตรงช่วงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดเริ่มต้นนี้นะคะ เพื่อนๆทำวนรอบไปนะคะ ถึงจุดเชื่อมต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็ ทำ วี ลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำโซ่สี่ค่ะ เราจะเพิ่ม ดอกหนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดหมดเลย โซ่สี่อีกค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลย โซ่สี่อีกค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ล้วงลงไปดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลย แล้วเราก็ เอามุมแรกที่เราทำไว้ จุดที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เราก็มาเชื่อมต่อเลยค่ะ ดึงผ่านนะคะ แบบนี้ค่ะ ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราชนรอบนะคะเพื่อนๆ แถวถัดไปนะคะให้เรา ซี นะคะ ซี หนึ่งครั้ง แล้วก็ ซิงเกิลลงไปค่ะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ เราจะ ปิดดอกนะคะ แบบนี้ค่ะ โซ่สามค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ในแบบนี้นะคะ โซ่สี่ค่ะ ซิงเกิลลงตรงนี้เลยนะคะ งานของเราจะเป็นแบบนี้ไปจนถึง มุมนี้นะคะเพื่อนๆ มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงมุมนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำวนรอบไปนะคะ เรามาถึง ใต้รักแร้ของอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราทำโซ่สี่ตามปกติเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ซิงเกิลลงไปตรงนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ เราเว้น ห่วงนี้นะคะ เราจะมาทำห่วงนี้ค่ะ ผ่านหัวเข็ม ทำเหมือนเหมือนกลีบปกติค่ะ โซ่สามนะคะ ทำแบบนี้ในห่วงเดียวกันค่ะ โซ่สี่ค่ะ เว้นช่องนี้ค่ะ เราซิงเกิลลงในตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ปกติเลยค่ะ แล้วก็มา ปิดดอกตรงนี้สองกลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม กลีบที่หนึ่ง โซ่สาม กลีบที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ค่ะ เราก็ซิงเกิลลงไปตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ดอกเพิ่มขึ้นหนึ่งดอก แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนชนรอบนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำมาจนถึง จุดเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ เราก็ โซ่สี่แล้วเราก็ซิงเกิลลงไปนะคะ โซ่สี่แล้วเว้นหนึ่งช่องค่ะ มาลงช่องนี้นะคะ พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมาปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหมดเลย ตามด้วยโซ่สามค่ะ ทำแบบนี้อีกลงไปในช่องเดิมนะคะ โซ่สี่ค่ะ เราเว้นหนึ่งช่องนะคะ เรามาซิงเกิลลงตรงนี้ค่ะ ทำโซ่สี่แล้วเราซิงเกิลลงตรงจุดเริ่มต้นนี่เลยนะคะเพื่อนๆ ล็อกไหมไว้ก่อน คลิปหน้านะคะ เราจะมาทำ วิธีการขึ้นดอกใหม่นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราได้สร้างคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารัศมีแฮนด์เมดสวัสดีค่ะ